เทศภูฏาน ประเทศภูฏานมาเมื่อวานนี้ ไม่ได้ไปเข้าเฝ้า สมเด็จ พระราชาธิบดีจิกมี่วังชุก สมเด็จพระราชินีและมกุฎราชกุมารได้ถวายปัจจัย 1 ล้านบาท เพื่อเป็นกองทุนช่วยชาวภูฏาน ถวายทองคำ 1 กิโล แล้วก็สร้างบุญบารมีทุกสิ่งทุกอย่าง ไปโปรดชาวบ้าน ไปแจกอาหาร ไปทำบุญทุกที่ทุกแห่ง เข้าไปถึงเขตอาสัมด้วย ประเทศอินเดีย ไปกับสมเด็จพระเจ้าอา นำเกวังชุก แล้วก็กำหนดกลับมาเมื่อวานนี้ ฉะนั้นในวันนี้รู้สึกปีติที่สุด บุญกุศลที่เราได้สร้างทั้งหมดนี้ มอบให้ลูกศิษย์ทุกคน โดยเฉพาะที่ธนาคารออมสินแห่งนี้ เป็นลูกศิษย์นิมนต์มาตั้งแต่ 10 กว่าปีก่อนแล้ว ไม่ได้มาในสำนักงานใหญ่ ในวันนี้รู้สึกปีติ ยินดีที่สุดที่ได้มาโปรดเมตตา ผู้อำนวยการ ประธานกรรมการ รองกรรมการ ลูกศิษย์ทุกผู้ทุกคน ผู้มีอาวุโสที่เกษียณไปก็ดี ที่ยังไม่เกษียณงาน ทำการทำงานต่อไป ที่จะช่วยประเทศชาติบ้านเมือง ก็ธนาคารออมสินประเทศไทยของเราเป็นที่หนึ่งแล้ว เรามาเมตตาอีกหน่อย จะได้ไปช่วยกษัตริย์จิกมี่ภูฏาน เมื่อกี้ผู้อำนวยการประธานใหญ่ จะถวาย 10 ล้านไปประเทศภูฏาน เราดีใจที่สุดที่จะไปช่วยกษัตริย์จิกมี่ ช่วยแจกชาวบ้าน ช่วยสาธารณภัย เพราะประเทศภูฏานเนี่ยแผ่นดินไหวบ่อย เหมือนเนปาลเหมือนกัน สมเด็จพระสังฆราช สมเด็จพระญาณสังวรท่านไปช่วยเนปาล แผ่นดินไหวเมื่อหลายปีก่อนมานั้น แต่ประเทศภูฏานไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าประเทศเขาพออยู่พอกิน เศรษฐกิจพอเพียงอ่ะ ไม่ใช่ใหญ่โตเท่าประเทศไทยเรา ประเทศภูฏานมีประชาชนประมาณ 1,300,000 คนเท่านั้น แต่อยู่ดีกินดีอยู่สบายทุกคน อากาศเย็นสบาย มีหิมะตก เป็นภูเขาหิมาลัยรอบล้อม เป็นบริวารของยอดภูเขาเอเวอเรสต์ เอเวอเรสต์เป็นภูเขาที่สูงที่สุด เป็นหลังคาโลก อยู่ที่ประเทศเนปาล ฉะนั้นน่ะ เราพระครูบาบุญชุ่มได้ไปสร้างบารมีทุกที่ทุกแห่ง มาโปรดลูกศิษย์ลูกหา ขอให้ตั้งจิตตั้งใจให้ดี ปฏิบัติธรรม แล้วก็สร้างบารมีสร้างกุศลให้ยิ่งๆ ขึ้นไป เราท่านทั้งหลายมีบุญกุศลอย่างยิ่ง ที่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา คำสั่งสอนอมตะวาจา ถ้าเราไม่มีบุญ เคารพธงชาติก่อน